สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆนะครับนะ เช้านี้เป็นเช้าวันศุกร์นะครับเด้อ สิมาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ กับข้าวสิเฮ็ดบ้านๆครับพี่น้อง อืมสำหรับผู้ใดเคยกินก็สิรู้ดีครับ ผมว่าสิป่นปูครับพี่น้อง กับปูมันมันน่ะเด้ครับพี่น้องเข้าหน้า เข้าสู่หน้าหนาวล่ะสิเข้าหน้าหนาวล่ะ กับปูมันครับพี่น้อง บ่ว่าหลายอย่างห่างครับพี่น้องผมก็สิแกะกับปูเด้อครับเด้อ อืมก่อนอื่นก็เอาหมักพริกกัน หมักพริก พริกดิบนี่แหละครับพี่น้อง ที่เราอั่น เอาใส่สิใส่ตำนะครับ กำหนดเอาเนาะว่าสิเราเอาเผ็ดส่ำใด อืมหลังจากที่ผมบ่ได้ลงคลิปสองมื้อครับ เนื่องจากว่าติดธุระ คลิปยาวคลิปยาวครับ แต่ว่า อันอื่นก็ลงอยู่ครับ คลิปสั้นก็ลงแหน่อยู่ครับพี่น้อง เราก็สิแกะเอาครับพี่น้อง อันนี้ อันนี้เป็นปูอันนั้นเด้อครับพี่น้องนี่มันตัวน้อยแหน่มันก็เป็นปูภูเขาพี่น้อง ปูภูเขาเป็นปูประจำท้องถิ่น นะครับ ของภาคเหนือเนาะ ก็สิ ตัวน้อยแหน่แต่ว่ามันครับพี่น้องเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยครับ บ่ต่างกันกับปูนาเรานะครับ อืม นี่โอ้ยเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยพี่น้อง โอ้ย ส่วนน้ำนี่เราก็สิเทไว้ ต่างหากเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหาแนวมาใส่กัน โอ้ ป่นกับปูนี่เป็นอ่าอิหยังที่แบบ มักผมมักแรงเลยครับพี่น้อง อือ ทั้งป่นทั้งลาบก็แซ่บอันนี้อันอยู่ในดองนี่เราก็เอา ก้นช้อนครับพี่น้อง เอาหางช้อนนี่ เหน็กลงไป แกะออก น้ำในกระปู ส่วนน้ำในกระปูนี่เราก็เอาเทลงนี่ไว้สิกรอยตอนเราอั่นป่นแล้วเนาะครับเนาะ ตอนที่เราตำแล้ว แกะขาแกะแข้งออกก่อน นี่ ต้องใช้เวลาเดะครับพี่น้อง ป่นกับปูนี่ มันยากนำแกะนี่แหละครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจั่งสิให้เบิ่ง ขั้นตอนต่อไปครับ พี่น้องหลังจากที่ ผมได้แกะแล้วเด้อครับนี่ ได้แกะกระปูแกะดองออกเรียบร้อยแล้ว ก็สิตำเด้อครับบัดนี้ได้ส่ำนี้ล่ะ อันนี้น้ำ น้ำที่เราแกะดองแล้วมันก็สิมีน้ำขังบ่ครับ เป็นซึ่งเป็นน้ำ น้ำมันของกระปูครับพี่น้องเราก็เทเทลงนี่ ไว้แต่เทก๋อยเวลาเราตำแล้วครับ อืม ตำบัดนี้ครับพี่น้อง แต่ต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวสิกระเด็นเข้าตาได้ เราต้อง ระวังเป็นพิเศษ ตำแบบนี้สิแตกต่างกับเอ่อ ที่ผมเฮ็ดอั่น อิหยังเกาะ ลาบปูเด้อครับ ลาบปูก็สิอีกแบบหนึ่งเราก็สิตำบีบเอาน้ำอันนี้เรา ป่นครับป่นก็คือแบบน้ำพริกนะครับทำน้ำพริก ทำแจ่วนี่แหละครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่า ป่นว่าแจ่วแล้วแต่สิเอิ้นครับพี่น้อง ได้เบิด เราก็สิตำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อืมโอ้ยกระเด็นพี่น้อง ต้อง หรี่ตาไว้เดะน่ะ เดี๋ยวแสบตาได้เพราะว่า มีพริก ค่อยๆตำพี่น้อง แจ่วเขาเอิ้นแจ่ว เอิ้นแจ่วเอิ้นป่นเนาะ อืม มันก็ตำเบาๆ เรียบร้อยครับพี่น้อง ปูเพิ่นอ่อนอยู่แล้วบ่ต้องตำอันนี้ดอก หลังจากตำแล้วผมก็สิเอาน้ำ อันนี้ลงไปกอย ที่เหลือก็เป็นน้ำต้มปลาร้าที่เราต้มกับปูนี่แหละครับพี่น้อง กอยลงไป เอาพอดีพอดีเด้อครับเด้อ กะเอา พอเหมาะ นี่ ใส่น้ำตุงลวง ปรุงครับบัดนี้ปรุง ปรุงใส่ ผงนัว สอง ช้อนนิด ปลาร้าเอ้ยปลาอิหยังก็น้ำปลา ปูมันบ่มันตัวน้อยมันบ่หลายครับผมก็เลย บ่ได้ลาบบ่ได้ อ่อม อืม แค่นี้ก็สุดยอดละ ใส่ความนัวจักหน่อยกัน ใส่ความนัว ของปลาร้าอีกก่อนครับ นี่ จังคัก กินกับ หน่อไม้ นี่ครับพี่น้องหน่อไม้ไร่ นี่ ซื้อมาจากตลาดหน่อไม้ไร่ครับ ต้มเรียบร้อย คักปานหยัง เดี๋ยวคนกันครับบัด ป่นผมสิมักป่นมักแจ่วที่สุดเลยครับ แซ่บหลาย อืม มากินข้าวนำกันเด้อครับข้าวเช้า เช้านี้ว่าสิเฮ็ดป่นครับ ทอดหน้ากากหมูครับ อืมเทออกเลยชืด น้ำไหลลวงๆ อืม บ่ต้องสงสัยเด้อครับว่าเป็นหยังคือบ่มีผัก บ่ได้ซื้อผักมาครับก็เลยบ่ได้ใส่ จั่งซี้ก็แซ่บคือเก่า ถ้าผู้ใดมีผักมีหยังก็โรย โรยหน้าได้เลยครับ พวกหอมพวกหยังนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยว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 ว่าซั้นว่าสิ มีหอมอยู่ครับ เดี๋ยวผมไปล้างกัน ครับพี่น้อง มีหอมอยู่หน่อยหนึ่ง ที่จริงใส่ผักชีลาว หอมป้อม หรือหอม หลายหลายอย่างครับได้ นี่เราก็ใส่หน่อยหนึ่งนี่แหละ พอได้ว่าได้ใส่ นี่ สุดยอดครับผม กินกับผักกาด กินกับหน่อไม้ต้ม ถั่วพูครับ มากินข้าวเช้านำกันเด้อครับผม